สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจ๋ามาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้ว ยายจ๋าสิมาพา เฮ็ด ยายจ๋าสิมาพาเฮ็ดผัดกุ้ง ผัดกุ้งผัดปูทะเลเนาะจ้ะเนาะ มาผัดพริกปู กุ้ง มาผัดพริกปูกุ้งจ้า เดี๋ยวเอากุ้ง เอากุ้งเอาปูลงกระทะแล้วเนาะจ้ะเนาะ ยายจ๋าก็สิมาเบิ่งมี เคียงเคียงมาหยังจ้า แครอทจ้าหั่นสับเรียบร้อยแล้วก็มีหอมจ้า แล้วก็มีขิง มีพริก หวานจ้า แล้วก็ มีพริกไทยสดจ้า แล้วก็มีกะหล่ำสีม่วงจ้า เครื่องปรุงก็มีผงปรุงรส ก็มีซีอิ๊วขาว มีน้ำมันหอยจ้า แล้วก็มีน้ำตาลจ้า อันโตชูโรงก็คือ น้ำพริกเผาจ้า นี่แหละค่ะพี่น้องมามาซุปน้ำกันมาเลยจ้ายาจ๋ากับสิพาเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ผัดผัดตามสูตรฉบับของไผของมันเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดถนัดแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้นเนาะจ้ะเนาะ นี่ยายจ๋าเอิ้น ผัดปูกุ้งน้ำพริกเผาจ้า ยายจ๋าก็สิเอาน้ำเอาพริกเผาลงจ้า แต่ละมื้อก็ใช้วิธีการบ่ฮู้ว่าสิหาอันอันใดลงมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ มันหนาวจ้าออกไปข้างนอกบ่ได้ เมื่อวานยายจ๋าไปลงกอโอ้ยปวดมือ ก็เอาหัวแครอทเพราะว่ามันสุกยากกว่าหมู่จ้าเอาหัวแครอทลอดลงก่อน หัวแครอทลอดลงก่อนหมู่จ้า แล้วก็เอาขิงเอาพริกหยวกลงจ้า สมัยซุมื้อนี้เฮ็ดอาหารกินอะ อันอาหารกินก็มีตั้งแต่พวกเครื่องสมุนไพรเนาะจ้ะเนาะ อันนี้กระเทียมเจียว ย่าจ๋าเจียวไว้แล้วย่าจ๋าเสียลงที่หลังจ้ะ นี่ค่ะพี่น้องไฟก็กำลังแรงขึ้นแล้วย่าจ๋าก็สิเอากะหล่ำม่วงลงจ้า กะหล่ำม่วงลงกะละกะหอมลงจ้า ตามด้วยพริกไทยเนาะจ้ะเนาะ รสเด็ดเผ็ดร้อนเลยค่ะ เจ๊จ๋าก็สิตามไปด้วยปรุงรสเนาะจ้ะ อันนี้กับผงปรุงรสจ้ะ ผงปรุงรสช้อนหนึ่ง แล้วกับผงปรุงรสของสวีเดนเนาะจ้ะเนาะ ไปด้วยช้อนหนึ่งจ้ะ ตามด้วย ซีอิ๊วขาวจ้ะ ชูรสปรุงรสก็คือน้ำมันหอยจ้า ตามด้วยน้ำตาลสองช้อนจ้า ผลสุดท้ายก็คือนี่จ้า แป้งนัวจ้า สุดท้ายเฮากะ กระเทียมเจียวจ้า ได้รสชาติแล้วจ้าให้ย่าจ๋าซิมกันเนาะจ้าเนาะ สุดยอดเลยจ้าได้ที่แล้ว ป๊าด เฮ็ดกับข้าวไหนเฮ็ดยามใดคือแซ่บยามนั้นเด้อจ้า มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินนำกันเด้อจ้าบัดนี้เด้อ ได้เวลาแล้วจ้าได้เวลาแล้ว นี่จ้าพี่น้อง ผัดปู ผัดปูพริกจ้าเต็มไปด้วยสมุนไพรเนาะจ้าเนาะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินนำกัน นี่แหละพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วมาติด ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ย่าจ๋านำเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ